โลสวัสดีนะคะ ลูกค้ามา เป็นไงคะ มาดูพื้นสักกันนะคะ ชุดนี้หน้ายี่สิบนะคะ ลูกค้าดูความใหญ่นะคะ นี่นะคะ ความใหญ่ความใหญ่ ความยาวนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้าดู ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ชุดนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดชื่นชอบไม้สัก อ่า มาดูกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ น้องๆเขายกกันแล้วนะคะ สามคนต่อหนึ่งแผ่นนะคะ ลูกค้านะ สามคนต่อหนึ่งแผ่น หน้ายี่สิบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนิชาจะขึ้นไปถ่ายข้างบนดีกว่า ตรงนี้ไม่ค่อยเห็น อ่า นี่แล้วนะ เอาฮึบฮึบฮึบ ทีมงานนิชาคาไม้ สู้ๆนะคะ เป็นไงคะ โอ้โห สวยงามจริงๆนะคะ อ่า หนัก เอ้ยเอ้ย ระวังข้างล่าง ระวังข้างล่างหน่อย
มาพี่ ไหวไหมอุ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้ เอา ใช่ พี่ให้ผักเข้าไปไง อ่ะ ยกหน่อย ยกหน่อย ตรง ยกหน่อย แพร ยกหน่อย เออ โอเคนะคะ เป็นไง สวยๆ ไปแล้วหนึ่งแผ่นนะคะ
ถ้าเป็นมือพี่น้องไม่เป็นไรหรอก
ปล่อยชิงเกิลหมดไปแล้วหนึ่งแผ่นนะคะ อ่า เป็นไง เรามาดู เรามาดูแผ่นที่สองต่อไปนะคะ ลูกค้านะ มา
ไอ้มันเล็กมันเป็นเสายาว
มา ยกกันแล้ว
ไหน
ใครเอาลงมา
ข้างหลังนี้ได้
อ่า มา อ่า ไป พวกเราสู้ตายนะคะ อ้าว ไปแล้วนะคะ น้องๆยกกันแล้วสามคนนะคะ ลูกค้าต่อหนึ่งแผ่นนะคะ ไปแล้วนะคะ ทีมงานนิชาค้าไม้นะคะ ไม้ทั้งสวยทั้งยาวทั้งหนาทั้งใหญ่ มันต้องของนิชาเท่านั้นนะคะ ลูกค้า อ่า สวยๆกันเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็ ทักมาจับจองกันได้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้หายากมากๆนะคะ ลูกค้า บอกเลยว่ามากๆ หน้ายี่สิบ โอ้โห ประมาณ สองปีสามปีเจอทีนะคะ ลูกค้า เอาง่าย ปีนี้เจอสองที อืม ปีนี้เจอสองทีละ มา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไม่ไหวละ ลุงน้องขอดบ ดบน้ำก่อนนะคะ อ้าว หนึ่งสองสาม ฮึบ นี่ไปแล้วนะคะ ลูกค้า ไปแล้ว สามคนเข้าไปแล้วนะคะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ โอ้โห สวยงามนะคะ ลูกค้านะ สวยงาม สวยงาม ไปกันแล้วนะคะ อ่ะ ขึ้นรถแล้วนะคะ วันนี้นะคะ โอ้โห สวยจริงๆนะคะ ความหนา โอ้โห โคตรเลยนะคะ ลูกค้าดูสิ นี่นะคะ เอานิ้วของนิชา นี่นะคะ ความหนา ความสวย โอ้โห ความสวยงาม อย่างนี้เลยนะคะ มาเหลืออีกสองแผ่นละค่ะน้องๆทั้งหลายนะคะมา อ่ะหนึ่งสองสาม เร็วๆหน่อยท่านว่า ช้าไม่ได้เว้ยเดี๋ยวคลิปพี่นี้จะนาน ไม่ได้คลิปพี่นี้จะนานเกิน อ่ะโอเคหนึ่งสองสามฮึบโอ้โหลูกน้องเรานี่ไม่ได้เลยนะคะ ผู้ยงผู้หญิง ยกได้หมดทั้งเสาทั้งไม้แผ่นใหญ่นะคะไม่ได้เลยลูกน้องนิชาต้องทำได้หมด ถึงจะเป็นผู้หญิงก็ต้องทำได้นะคะ เสานี่แบกกันมาแล้วสบายมากนะคะลูกค้า งานคือเงินเงินคืองานนะคะ ไม่มีงานก็ไม่มีเงินเนี่ย คนเราต้องทำได้ทุกอย่างนะลูกค้านะ อันนี้เรางัดพื้นกันจะเสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ้านหลังนี้จะค่อนข้างรื้อง่ายหน่อยนะคะเพราะว่าไม้เขาสวยคือหนา ไม้หนาจะงัดง่ายแล้วก็ ฝาจะแผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ฝาจะหนานะคะ คือไม่มีหน้าต่าง เป็นฝาตีแปะซึ่ง อ่านิชาชอบมากนะสำหรับฝาตีแปะนะคะเวลาไปขายให้ลูกค้าลูกค้าชอบนะคะ ยาวๆไม่ต้องมาตัดต่อไม่ต้องมีสั้นนะคะ ทุกอย่างเราต้องยาวทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งหนา นี่นะคะคอนเซปต์ของเรานะคะสำหรับไม้สวยๆนะคะ อ่าขึ้นรถกันครบแล้วนะคะห้าแผ่นนะคะลูกค้านะสำหรับพื้นสักของเรานะคะ อ่าเดี๋ยวท่านใดสนใจก็จับจองนิชามาได้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะนิชาขอไปถอนตะปูแล้วก็ อ่าตัดหัวไม้เช็คนะคะ ว่า ยาวเท่าไหร่อะไรยังไง เราจะได้เสนอขายเท่าไหร่นะคะ ลูกค้านะ มาเรามาดูเสาสิงชิงไอ้ไม่ใช่ กระพี้เขาควายนะคะ ลูกค้านะ นี่กระพี้เขาควายลงไปแล้วนะคะ ลงไปแล้วอ่ะ ดันลงดันลงโอเค โอ้โห สวยจริงๆกระพี้เขาควายของเรานะคะ สวยงามมากๆลูกค้าท่านใดเห็นแล้ว โอ้โหดังต้องมนนะคะลวดลายโอ้โหโอ้โหสวยงามจริงๆเลยค่ะดู โอ้โหน้องๆพยุงนะคะลูกค้ากระพี้เขาควายนะ ความแข็งความแกร่งความสวยนะคะมาหมดทุกอย่างนะคะอยู่ที่เขาหมดเลยนะคะ นี่มาดูลวดลายนะคะ โอ้โหลายอย่างนี้หายากมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจจับจองได้นะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นสักเสากระพี้เขาควายของเรานะคะ นะคะ สิบเก้าต้นนะคะสำหรับกระพี้เขาควายนะคะ สิบเก้าต้นสวยๆเลยนะคะลูกค้านะคะ โอเคท่านใดสนใจอะไรก็ทักนิชามาได้นะคะลูกค้านะ ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ